วัวนะคะ
Hello.
วัว กินหญ้าทางไปที่รีสอร์ทนะคะนี่ น้องวัวกินหญ้าเยอะมาก <laughs> ภูเขา
ก็ถึงแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพีชลูกใหญ่มาก เราก็กำลังจะไปเล่นแบดมินตันนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วกับแป้งแซบแซบนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปเที่ยวป่ากันนะคะ จะไปที่รีสอร์ทแล้วก็ไปปั่นจักรยานนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำอะไรบ้างวันนี้นะคะ ฝนก็ตกนะคะ ช่วงฤดูนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางไปที่ อ่ารีสอร์ทเราจะไปพักนะ เรานะคะก็มีพยาบาลนะคะขับรถไปด้วยค่ะ
แบบสวยมากเลยนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสมากหลังจากที่ ฝนตกไม่มันน่าจะไม่ตกแถวนี้หรอกค่ะ ดูสิ โอ้ my goodness ทางชันนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปจอดรถนะคะ แล้วเราก็จะไปปั่นจักรยาน แล้วเราก็จะไปหาข้าวกินตอนเย็นๆนะคะ ตอนนี้เราก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะไปปั่นจักรยานแล้วค่ะนี่ จักรยานของเราก็เตรียมพร้อมแล้ว ใส่ไฟอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าทางปั่นจักรยานเป็นยังไงบ้าง เราเคยไปปั่นกันแล้วนะคะ ตอนที่ฝนตก แต่ว่าวันนี้เราจะพาไปเที่ยวด้วยปั่นจักรยานด้วย แล้วก็ไปดูว่าวันนี้เรามาทริปนี้จะไปทำอะไรกันบ้างหญิงตรึดตรึดตรึด ค่ะพยาบาลเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่นะคะ จักรยานของนาง นี่ มาจอดรถไว้นะคะ ที่ ไปรษณีย์ค่ะ นี่นะคะ ทางปั่นจักรยานของเราก็จะเป็นภูเขาอย่างมาก ๆเลย แล้วก็เป็นป่า ลายล้อมด้วยภูเขาค่ะ นี่ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงทางชันมากเลย ปั่นจักรยานไม่ไหว อีฉันก็จูงเอาเลย นี่เห็นไหม จูงจักรยาน ไม่ไหวจริงๆ ชันมาก มีบ้านคนด้วยนะคะ นี่ สามีปั่นไปไกลแล้ว ไม่รอเลย เพื่อนๆคะ อันนี้ก็คือวัวนะคะ เขาก็มี คนเลี้ยงวัวด้วยค่ะ นี่ อันนั้นก็สามีปั่นจักรยานไปแล้ว วัวเขาก็อยู่ในทุ่งนะคะ นี่เยอะมากเลย โอ้เนี่ยค่ะ น้องวัว กินหญ้า ท่ามกลางเขา วัวตัวใหญ่มาก วัวที่นี่ก็ตัวใหญ่กว่าบ้านเราเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ปั่นจักรยานจะกลับแล้วก็จะไปกิน เบอร์เกอร์กันนะคะ อุ้ยเหนื่อยมากเลยแต่ว่าอากาศดีๆ ไม่ร้อนนะคะ บริสุทธิ์มาก <laughs> แล้วเจอกันจ้า
ร้านเบอร์เกอร์ปิดนะคะ เราก็จะมาร้าน Mexican Restaurant ค่ะ สั่งมาการิต้าไปแล้วค่ะนี่ค่ะ Hey babe Margarita.
นี่นะคะเป็นมาการามาการิต้าแก้วใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นอ่า spicy margarita นะ spicy margarita แก้วใหญ่เบ้อเร่อเลย แล้วก็จะเป็นมาการิต้าแบบดั้งเดิมค่ะ ใส่เกลือตรงนี้ นี่นะคะพยาบาลค่ะนี่แล้วก็จะเป็นของแถมมาด้วยค่ะ Try margarita babe. อู้นี่นะคะ ลองดื่มมาการิต้ากัน นี่นะคะ Cheers. Woo. Let me know how it is. อืม แซ่บลองดูนะว่ามันจะอร่อยหรือเปล่ามาการิต้าอืม อันนี้จะเป็นพริกนะคะ อืมเผ็ดเปรี้ยว อืม เราไปดูว่าเราจะสั่งอาหารอะไรมาบ้าง อาหารมาแล้วนะคะ นี่อู้ร้อนมากกันฟูดแล้วก็จะมีข้าวด้วย นี่นะคะ มันร้อนมากเลยนะคะไหนล่ะ ช้อนกระหมุกกระหมวยมากเลยนะคะ ไปดูว่ามันอร่อยไหม ใส่เข้าไปโลด ก็กินกับข้าว อืม อืม ร้อน อืม อร่อย นี่นะคะกุ้งอืม กุ้งน่าอร่อยมากอู้อู้แล้วก็มีข้าว อืม ร้อน อืม อืม อืม
How was it?
อร่อย อืมพยาบาลนะคะเขาก็กินนี่ กับอะไรเนี่ย โรตี โรตี Tell me how is it?
Good.
How is it?
Great.
Good. อันนี้เขาก็ให้โรตีมาด้วยนะคะ แล้วก็ให้มาห่อกับข้าวอ๋อก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ใส่เข้าไป อืม ใส่อันนี้เข้าไป แล้วก็ผัก ปุ๊บปุ๊บ อันนี้ด้วย อืม ใส่เข้าไป นี่นะคะเขาจะให้โรตีมาด้วย แล้ว เราก็ห่อ
Good, yeah.
ปุ๊บเข้าไปติ๊กกี้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองกินให้ดูนะว่ามันอร่อยไหม
Thank you.
เดี๋ยวจะชิมตุ๊ดโรตีให้ดูนะคะ
Never rained.
You never had it before? อื ม
No, it never rained.
อืม อืม very good. ว้าว อร่อยมาก ร้อนมากเลย อืม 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 ว้าว จิบมาการิต้า อืม อืมแซ่บอร่อย เนี่ยพยาบาลทำโรตีให้กิน อืม ว่ามันอร่อยหรือเปล่า ดูสิ อืม try it. โอ้ยำมา อร่อยอร่อย เราก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีความอร่อยมากกินอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ต่อไปแล้วเราก็จะไปที่รีสอร์ทกันนะคะ ไปดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ติดตามกันว่าทริปนี้จะสนุกหรือเปล่า กินเกลี้ยงปั๊บ อ่า ไม่ค่อยหิวเลย เพื่อนเพื่อนกินเสร็จเรียบร้อยแล้วจะไปที่รีสอร์ทกันจ้า ว้าว นี่ค่ะ ไปเลย ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วจ้า อันนั้นก็จะเป็นเอ่อบ้านนะคะ อยู่ติดกับเนินเขาเลย นี่นะคะ ทางก็ไปที่ เขา จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แล้วค่ะเขาอันนี้ก็จะเป็นอ่าคนมานอนรถนะคะ รถนอนในป่า ติดแม่น้ำเลย ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปเช็คอินที่รีสอร์ทกันเลยจ้าเพื่อนๆ นี่นะคะก็จะเป็น บรรยากาศของรีสอร์ทก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ท่ามกลางป่ามากค่ะ อันนั้นจะเป็นกองไฟ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ เพื่อที่จะไป เช็คอินกันค่ะ นี่ ด้านนี้ค่ะก็จะเป็นที่นั่งนี่ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะที่รีสอร์ทนะคะ ก็จะเป็นมาเช็คอินนะคะ ก็จะเป็นด้านในจะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์เก่าๆนะคะ จะเป็นห้องรับแขกค่ะ เก่ามาก นี่ พ่อใหญ่บ้านก็เช็คอินอยู่ค่ะ แล้วเขาก็ มีคนมาทานข้าวตอนเย็นนะคะ ต่อไปนะคะผู้ใหญ่บ้านเขาก็จะพาขึ้นไปดูห้องว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ จะเป็นอยู่ที่ main อ่า house นะ ห้องก็จะประมาณนี้ค่ะ ธรรมดาธรรมดานะคะนี่ แล้วก็ เป็นที่นอน
ด้านนอกค่ะ เปิดเข้าไป กันยุง อันนี้ก็จะเป็นเอ่อห้องคนอื่นด้วยนะคะ จะเป็นแชร์ อ่า balcony ค่ะ อันนั้น ก็จะมีเก
We'll breed some mosquitoes.
ม แล้วก็กองไฟกิจกรรมทาง แล้วก็มีพูลอันนี้ก็จะเป็นป่า คนก็จะมานั่งนะคะ ประมาณนี้แหละหญิง วันนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าจะทำอะไรกันนะ ด้านนั้นก็จะเป็นสนามแบดมินตันนะคะ ให้คนเล่นฟรี นี่นะคะ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ ท่ามกลางป่าธรรมชาติ แล้วก็สนามบอลนะคะ ให้เด็กๆมา เดินนี่ อันนี้ก็จะเป็นบ้านที่เราอยู่หลังนั้นนะคะ เขาก็จะเป็นแคมป์ให้เด็กๆมาอยู่เยอะมากกับครอบครัวนะคะ สไตล์นี้ จะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ตื่นเช้าแล้วนะคะ สวัสดีตอนเช้าในป่าค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่อยู่ที่นี่นะคะ น่าจะไปที่สระว่ายน้ำแล้วก็ไปซื้อ พีชที่ตลาดนะคะ ที่ Farmer Market นะคะ And we are going to play badminton, right?
And hopefully the light doesn't fall on us.
<laughs> ตลกมากเมื่อคืนไม่กล้านอน แลม นะคะอันนั้นคือจะคืนไฟนะคะ มันตก <laughs> มันจะตกใจกว่าจะซ่อมได้ เอาไปดูกันนะคะวันนี้เราจะไปทำอะไรกันบ้างในป่านะคะ ชีวิตเรียบง่ายมากเลยนะคะ นะคะ บ้านอันนี้ที่เรามาอยู่ก็จะประมาณเอ่อ how many years of the this house?
No, this building was built a hundred years ago.
เอ่มบ้านที่เรามาอยู่ก็จะเป็นหนึ่งร้อยปีแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะสนุกหรือเปล่าหรือว่ายังไงไปดูกันนะจ๊ะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> มันพังเด้อ นี่นะคะ อันนี้ก็คือหนึ่งคืนกับการอยู่ที่อ่า รีสอร์ทนะคะ มี มีตู้เย็นด้วย ตู้เย็นเคลื่อนที่ค่ะ กระเป๋าเยอะมากค่ะหนึ่งคืนของเรา เราก็เอาของไปเก็บที่รถก่อนนะคะเพื่อนๆพ่อใหญ่บ้านนะคะ เขาก็จะไปเติมน้ำนะคะ น้ำที่ผุดมาจากบ่อนะคะ นี่ คือสีเขียวมากเธอนี่ ค่ะ เขาจะไปเติมน้ำ น้ำคืออร่อยมากนะคะ เขาจะผุดมีเยอะมากนะคะ บ่อน้ำเนี่ย บ่อน้ำจากอินเดียค่ะ นี่
Mm.
โอ้ว้าว
Ooh, the ice came out.
น้ำแข็งด้วยนะคะ น้ำแข็งก็ฟรีนะ Try it, is it good? เนี่ยค่ะ ลองดื่มดู มีประโยชน์มากค่ะ มี
Mm.
เป็นน้ำแร่
Mm.
It's very good.
Yummy.
แล้วเราก็จะไปเอาน้ำบ้างนะคะ นี่ น้ำใต้ดินนะคะอืมมันบริสุทธิ์มากเธอ เป็นน้ำใต้ดิน Is it come from the earth mountain? มันมาจากใต้ดินนะคะ เป็น mineral แบบ It's very good for your health มันมีประโยชน์ต่อร่างกายมากค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นบ้านหลังๆ ที่เขาไปเล่นเกมไปทำอะไรนะคะ ทำกิจกรรมต่างๆค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปซื้อพีชนะคะ เราก็ทำการเช็คเอาท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คนส่วนมากก็มาพักที่นี่นะคะ เขาก็จะมาเป็นครอบครัวมาเป็นอาทิตย์ แล้วก็มาทำกิจกรรม hiking มีเล่นกอล์ฟ แล้วก็เด็กๆ พาเด็กๆมาแคมป์อะไรประมาณนี้นะคะ การจองเออห้องพักที่นี่นะคะ ก็จองเป็นระยะเวลาปี เราก็จองไว้แล้วนะคะ ของปีหน้าต้องจองไว้ก่อน แล้วก็ถ้ามีคนยกเลิกเราถึงจะได้มานะคะ ส่วนมากเป็นครอบครัวเดิมๆที่เขามาประจำของเขาแต่ละปีแต่ละปีเขาจะมาเวลาเดิมเวลาเดิมเดือนนี้อาทิตย์นี้ประมาณนี้นะคะสำหรับแฟนนะคะเขาก็มาตั้งแต่อายุเก้าขวบแล้วค่ะ ข้างขับรถไปนะคะ ซื้อ peaches ภูเขาลงภูเขาค่ะ ทางชันหู popping เลยนี่ค่ะ ในป่ามากเลยนะคะ นี่ก็ถึงแล้วนะคะ Farmer Market ค่ะ ไปซื้อพีชกัน นี่นะคะทางไป ก็ถึงแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพีชลูกใหญ่มาก Pick it up, babe, just that one. I think it's good.
I don't want the big,
That one look good.
I don't want the big, huge peaches.
I think I think this one, yeah. คือว่าลูกสดมากเลยนี่ สวยมากนะคะ มีลูกใหญ่ด้วยแต่เราชอบลูกเล็ก นี่ลูกใหญ่แบบประมาณนี้เลย ใหญ่มาก อันนี้ก็เป็นราคานะคะนี่อันใหญ่สิบแปด อันเล็กสิบสองค่ะ
The white
เขาก็มีข้าวโพดขายด้วยนะคะ เป็นข้าวโพดจากสดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเอาให้ดู นี่นะคะข้าวโพด ก็เลือกเลยค่ะ ก็จะเป็นตัวอย่างที่เขาแกะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เลือกเลย
I'm gonna get six or more.
Uh, six is fine.
ด้านหลังของเรานะคะ ก็จะเป็นพวกกระเป๋าถักไปดูนะคะ น่ารักน่ารัก อันนี้ก็จะเป็น สิบสอง เหรียญนะ โอ้ย น่ารักเหมือนของอยู่ไทยเลยอะ อันนี้เป็นกระเป๋าผ้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่า แล้วก็แก้ว อืม นี่ค่ะบริเวณช็อปก็จะเป็นประมาณนี้ เสื้อยืดค่ะ หมวก พยาบาลก็จะเอาบลูเบอรี่บลูเบอรี่ Yeah, look good. นี่นะคะ จากฟาร์ม จะเป็น bean นี่นะคะบริเวณ farmer market ก็จะประมาณนี้ ข้าวโพดค่ะ นี่ค่ะก็จะประมาณนี้ เขาก็ใหญ่อยู่นะร้านเขาเนี่ย ขายเกือบทุกอย่างเลยนะคะ ค่ะ พีชอยู่ด้านนู้นค่ะ แล้วก็จะเป็นเอ่อพวกของสดๆนะคะ cherry tomato apple ค่ะ ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ นี่ได้ของมาเยอะอยู่นะคะ เป็น farmer market นะคะ นี่ ค่ะพยาบาลก็เอาของเก็บนะคะ สรุปแล้วนะคะ ได้เยอะมากเลยเดี๋ยวเอาให้ดูนะว่าได้เยอะแค่ไหน เราก็เอาใส่ถังนี่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็ง สามสิบเก้า เหรียญเดี๋ยวขึ้นเป็นเงินไทยให้นะคะ ทั้งหมดนี่นะคะ ซื้อเยอะมากกระเป๋าเยอะแยะมาก นี่อันนี้ด้วย
What's in here?
นี่ peaches เราก็ช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
Nothing that can smash.
เพื่อนๆจาก Farmer Market อันนี้ก็เป็น green จะลูกคล้ายๆกับพีชเดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะว่าอร่อยไหมนะคะ จากฟาร์ม มันยังไม่สุกมากค่ะหญิง มันจะฝาดๆหน่อยเธอ It's not ripe yet. It's not ready to eat. ต้องรอให้มันสุกกว่านี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นผลไม้ที่เราชอบนะอืม Do you wanna try or no? ลองกินดู
I didn't wash my hands.
นี่นะคะ ให้พยาบาลชิม
Oh, yeah.
Difficult?
Yeah. Can't
It's good.
No, it's not ready.
<laughs> มันยังไม่สุก
Yeah.
ต้องรอมันสุกแต่โอเคอยู่
It, babe, it crunches like an apple. It's not supposed to crunch like an apple.
มันก็จะไม่ มันก็จะไม่เหมือนแอปเปิลนะ เธอมันต้องรอให้สุกก่อนนะถึงจะกินได้ Oh my god แต่ว่าก็อร่อยอยู่นะคะ พนะ <laughs> ไปดูกันนะคะกำลังเดินทางกลับรีสอร์ทเดี๋ยวเราไปกิน lunch กัน
แต่อันนี้ก็จะเป็นอาหารกลางวันที่เขาจัดเตรียมมาให้เรานะคะ โต๊ะนั่งสำหรับเราสองคนนะคะ ก็จะเป็น mac and cheese แล้วก็สลัดค่ะ น่าอร่อย
เราก็กำลังจะไปเล่นแบดมินตันนะคะ <laughs> หลังจากที่กินข้าวกลางวันเสร็จแล้วค่ะพยาบาล ready แล้ว Are you ready?
Come on, let's go.
<laughs>
Babe, babe, you shoot the the side
Mm-hmm.
because this one I can see the sun.
Yeah, I did.
Two one. Three one.
Three. Five, three.
Seven three.
It's out.
No.
Out.
No.
It's out.
I saw it in there.
It hit here. We have it on film. It's out.
Okay, give it to you.
Yes.
Done. I'm win for the first time. สรุปนะคะเพื่อนๆ เราก็ชนะครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าจะชนะหรือเปล่า
Yeah, ma.
เราก็เล่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่สรุปเราก็ who win who won?
Funny, funny one, <laughs> fair and square. She should be a professional badminton player.
ยี่สิบต่อหก ยี่สิบต่อหกนะ Oh my god. โอเค let's go. หลังจากเราเล่นน้ำเสร็จแล้วร้อยแล้วนะคะ เล่นเกมแล้วก็เล่นแบด ตอนนี้เราก็จะไปทานข้าวกัน Chicken in the Hill ค่ะ ไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะนั่นนะคะ ที่รับประทานอาหารของเรานะคะ แล้วก็จะมีเด็กเยอะมากแล้วก็มาเล่นกันค่ะ นี่ Chicken in the Hill พ่อใหญ่บ้านนะคะก็มาแล้วค่ะ กับเกิบคีบค่ะ Ready for dinner?
I'm
อันนี้ก็เป็นเหมือนมากินข้าวโรงเรียนเลยค่ะนี่อีพ่อใหญ่บ้านเอาข้าวค่ะสลัดมารับอาหารนะคะ Corn pudding.
Corn pudding.
ด้านนี้ก็จะเป็นเนินนะคะ นี่รถกอล์ฟนี่นะคะเขาก็ชิม อืม กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็กำลังเดินทางกลับกันค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า